บัดนี้ จักแสดงธรรมะ เป็นเครื่องอบรม ในการปฏิบัติอบรมจิต ในเบื้องต้น ก็ขอให้ทุกท่าน ตั้งใจ นอบน้อมนมัสการพระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ตั้งใจถึงพระองค์ พร้อมทั้งพระธรรม และพระสงฆ์เป็นสรณะ ตั้งใจสำรวมกายวาจาใจให้เป็นศีล ทำสมาธิในการฟัง เพื่อให้ได้ปัญญาในธรรม จะแสดง พรหมวิหารธรรม หรืออัปปมัญญา ทั้งสี่ ทบทวน ในทางปฏิบัติ ในพระบาลี มีสอน ให้แผ่โดยเจาะจง และโดยไม่เจาะจง ซึ่งพรหมวิหารธรรมทั้งสี่ประการ และ ได้ มีระบุ สัตว์บุคคล ที่ คิดแผ่ใจออกไปถึง โดยเจาะจง แต่ว่าโดยเจาะจงนั้น ที่ยก เป็นคำสอนแนะ ไว้ในพระบาลีนั้น ยก เป็นหมวดหมู่ แต่เป็นหมวดหมู่ที่เจาะจง จำเพาะ หมู่ใดหมู่หนึ่ง คือมีแสดงแนะไว้ สำหรับปฏิบัติตั้งใจแผ่ออกไป โดยเจาะจง เป็นเจ็ด จำพวก คือ สับบาอิทิโย สตรีทั้งปวง สับเบปุริสา บุรุษทั้งปวง สับเบอริยา อริยบุคคลทั้งปวง สับเบอนริยา บุคคลผู้มิใช่อริยะ คือยังเป็นปุถุชนอยู่ทั้งปวง สับเบเดวาเทพทั้งปวง สับเบมนุสสา มนุษย์ทั้งปวง สับเบวินิ ปาตา สัตว์ที่เรียกว่าวินิบาต คือพวกที่ ตกต่ำ อันหมายถึง สัตว์ที่เกิดในอบาย หรืออบายภูมิทั้งปวง คือสัตว์เดรัจฉาน นรกเปรตอสุรกาย ต่างๆรวมเป็น7จำพวก ส่วนที่ แสดงแนะไว้ สำหรับแผ่จิตออกไปโดยไม่เจาะจง ก็ เป็นห้า คือสัพเบสัตตาสัตว์ทั้งปวง สัพเบปานา สัตว์ที่มีปราณ มีหายใจ คือมีชีวิตทั้งปวง สัพเบภูตา ภูตะ คือภูที่ เกิดในภพชาตินั้นๆทั้งปวง สัพเบปุกลา บุคคลทั้งปวง สัพเบอัตตะภาวะปริยาปนา สัตวโลก ที่ นับเนื่อง ในอัตภาพทั้งปวง และก็มีแสดงสอนไว้ ให้แผ่ไปในทิศทั้ง10ตลอดโลกทั้งสิ้น ในที่ทั้งปวง ซึ่งทิศทั้ง10นั้น ก็คือทิศเบื้องหน้า ทิศเบื้องหลัง ทิศเบื้องซ้ายทิศเบื้องขวา ทิศเบื้องบนทิศเบื้องล่าง หรือจะล่างก่อนว่าทิศเบื้องล่างทิศเบื้องบน ก็รวมเป็น6ทิศ และทิศเบื้องขวางโดยรอบ คือว่าทิศน้อยทั้งสี่ ที่แทรกอยู่ในระหว่างทิศใหญ่ทั้งสี่นั่น คือทิศน้อยของทิศเบื้องหน้า ทิศน้อยของทิศเบื้องหลัง ทิศน้อยของทิศเบื้องซ้าย ทิศน้อยของทิศเบื้องขวา หรือจะเรียงเป็น8ทิศ อย่างที่ เราใช้กัน ก็คือทิศตะวันออก ทิศตะวันตก ทิศเหนือทิศใต้ ทิศตะวันออก เฉียงใต้ ทิศตะวันตกเฉียงเหนือ ทิศตะวัน ออก เฉียงเหนือ ทิศตะวันตกเฉียงใต้ ก็รวมเป็น8ทิศ สำหรับทิศใหญ่กับทิศน้อย รวมทิศเบื้อง บนเบื้องล่างก็เป็น10ทิศ และ ในการ ปฏิบัติแผ่จิตนี้ ที่ตรัสสอนไว้ดังนี้ มุ่งถึง เป็นการ แผ่จิตออกไป โดยไม่มีประมาณอันเรียกว่าอัปปมัญญา คือโดยไม่เจาะจง แต่คำว่าโดยไม่เจาะจงในพรหมวิหารนั้นอาจจะมีความหมายว่า ไม่เจาะจงใคร แต่ว่า ยังไม่มีกำหนดว่า ให้แผ่ไปทั้ง10 ทิศ อาจจะไม่เจาะจงไปในทิศใดทิศหนึ่ง หรือในกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งก็ได้ ส่วนที่เป็นอัปปมัญญาคือไม่มีประมาณนั้น ก็แผ่โดยไม่เจาะจงแต่ว่า แผ่ไปท่วนทั้ง10 ทิศ ตลอดโลกทั้งสิ้น ในที่ทุกแห่ง โดยที่มีจิตเสมอกัน ทั้งหมด หรือว่า โดยที่ เป็นมหาตมะหรือมหาตมัน คือตนของตนนี้ เหมือนอย่างว่า เป็นที่รวมของ สัตวโลกทั้งหมด เหมือนเป็นตนเดียวกัน สม่ำเสมอกัน เป็นอัปปมัญญา เป็นเมตตา เป็นกรุณา เป็นมุทิตา เป็นอุเบกขา ไม่มีภัยไม่มีเวร ไม่มีทุกข์ มีสุขรักษาตนสวัสดี ทั่วถ้วนกันทั้งหมด จิตใจดังนี้ จึงเป็นจิตใจที่เรียกว่ามหคตะ ที่แปลว่า ขยายออกไปใหญ่ เป็นใจที่ใหญ่ครอบโลก ด้วยเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา จึงเหมือนอย่างว่า มีตัวขยายออกไปใหญ่ครอบโลก เป็นอัตตาใหญ่ มีใจที่ใหญ่ ด้วยเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาเสมอกันหมด ทั่วทั้งโลก ดังนี้ เป็นอัปปมัญญา และในการปฏิบัติที่ตรัสสอนไว้นี้ ในเบื้องต้น ก็ต้องอาศัย สตินี่แหละเป็นข้อสำคัญ คือความระลึกนึกคิด ปรุงใจแผ่ออกไป เป็นเมตตาเป็นกรุณาเป็นมุทิตาเป็นอุเบกขาดังกล่าว เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้า จึงได้ตรัสสอน ให้ปฏิบัติทางโพชฌงค์ทั้งเจ็ด โพชฌงค์คือองค์แห่งความตรัสรู้ ตรัสสอนให้ อบรม สติสัมโพชฌงค์ ประกอบด้วยเมตตา กรุณามุทิตาอุเบกขา ธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์ ประกอบด้วยเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา วิริยะสัมโพชฌงค์ ปีติสัมโพชฌงค์ ปัสสัทธิสัมโพชฌงค์ สมาธิสัมโพชฌงค์ อุเบกขาสัมโพชฌงค์ ประกอบด้วยเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาทุกข้อ ไปโดยลำดับ ฉะนั้น เมื่อปฏิบัติ อาศัยโพชฌงค์ดังนี้ ก็เป็นอันได้ปฏิบัติ ในหมวดโพชฌงค์ด้วย ในหมวดพรหมวิหารธรรม หรืออัปปมัญญาด้วย เป็นพรหมวิหารด้วยเป็นอัปปมัญญาด้วยเป็นโพชฌงค์ด้วยไปพร้อมกัน คือจะต้องมีสติ กำหนดใจ ระลึกถึง สัตว์บุคคลนั้นๆที่จะแผ่ ออกไปถึง และต้องปรุงความคิด ระลึกนึกคิด ว่า ให้มีความสุข ให้พ้นจากทุกข์ อย่าให้ พลัดพรากจากสมบัติที่ได้แล้ว และทั้งหมดก็มีกรรมเป็นของของตน นี่เป็นสติทั้งนั้น จะต้องมีสติที่ กำหนดนึก ปรุงคิดให้เป็นเมตตา เป็นกรุณาเป็นมุทิตาอุเบกขาแผ่ออกไป ดังนี้ก็เป็นอันปฏิบัติในสติสัมโพชฌงค์ และก็ต้องคอยมีธรรมวิจัย คือความเลือกเฟ้นธรรมะในใจของตัวเอง ว่าอารมณ์ ความคิดที่ผุดขึ้นในใจของตนเอง นั่น ถูกหรือผิด เป็นกุศลหรือเป็นอกุศลมีคุณหรือมีโทษ เพราะว่า วาระจิตของผู้ปฏิบัติธรรมะนั้น ย่อมมีอารมณ์แทรก และก็มีภาวะจิตที่เป็นกิเลสแทรก อยู่มากบ้างน้อยบ้าง เสมอบ้างไม่เสมอบ้าง ในการปฏิบัติที่แรกนั้น สติที่กำหนดปฏิบัติ เป็นสติที่ เป็นเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา สตินี้ก็มักจะ เผลอ จะมีอารมณ์และกิเลสแทรกเข้ามาเกิด อยู่เนืองนิด ต้องมีสติที่ระลึกได้แล้วก็นำจิตกลับเข้ามาใหม่ นี้ต้องอาศัยธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์ คือต้องคอยเลือกเฟ้นธรรม ต้องจับ อารมณ์ ของจิตวาระของจิต ให้ทันท่วงที วันนี้เป็นอารมณ์แทรกเป็นกิเลสแทรก เพื่อดับเสีย แล้วก็นำจิตกลับเข้ามาสู่ กระแสของเมตตา เป็นต้นใหม่ จึงต้องมีธรรมวิจัย เลือกเฟ้นธรรม คือความรู้นี่เอง รู้สิ่งที่ผุดขึ้นในจิตใจทันที ว่าถูกหรือผิด เป็นเมตตาหรือว่าเป็นกิเลสไปแล้ว ต้องแยกให้รู้ได้ทันที แล้วจึงมาถึง วิจยะสัมโพชฌงค์ความเพียร เมื่อเป็นส่วนที่เป็นอารมณ์แทรกเป็นกิเลสแทรกก็ต้องเพียรละไปเสีย ด้วยความรู้นี่แหละ เมื่อเป็นเมตตาที่บริสุทธิ์ เป็นต้นอยู่ ก็พอกพูนต่อไป และเมื่อเป็นดังนี้ ก็จะรักษา สติ และวาระของจิตอารมณ์ของจิตที่เป็นเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาไว้ได้มาก จิตก็บริสุทธิ์ ผ่องใสขึ้น จึงบังเกิดปีติความหลุดดื่มใจ เพราะว่าจิตที่ ไม่บริสุทธิ์ ยังมีเมตตาเป็นต้นไม่เข้าไปตั้งอยู่มั่นคงนั้น ยังเป็นจิตที่เร่าร้อน อยู่ด้วยอารมณ์และกิเลสต่างๆแต่เมื่อ มีธรรมวิจัย แล้วก็ละออกไปได้ ก็เหลือแต่ จิต ที่สัมปยุตด้วย เมตตา อันประกอบด้วยสติและอารมณ์ ของสติคือเมตตานั้น อยู่มาก จิตที่เคยเศร้าหมอง กระสับกระส่าย ก็จะหายเศร้าหมองหายกระสับกระส่าย และจิตที่กระสับกระส่ายหรือเศร้าหมองนั้นก็คือเป็นจิตที่กระหายนั่นเอง กระหายอารมณ์ กระหายกิเลส ครั้นเมื่อ ได้มีเมตตาซึมซาบเข้าไปสู่จิตมากขึ้น กรุณามุทิตาอุเบกขาก็เช่นเดียวกัน จิตก็ดื่มเมตตา กรุณามุทิตาอุเบกขาเข้าไป แทนที่อารมณ์และกิเลสที่ทำให้กระหายให้เศร้าหมอง ให้ทุรนทุราย จึงบังเกิดความอิ่มเอิบ เหมือนอย่างกระหายน้ำได้ดื่มน้ำที่ใสบริสุทธิ์เย็นก็อิ่มเอิบ ร่างกาย จิตใจที่ดื่ม เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาเข้าไป ก็ได้ความอิ่มเอิบก็เป็นปีติ ก็เป็นปีติสัมโพชฌงค์ เมื่อได้ปีติดังนี้แล้ว ปัสสัทธิคือความสงบกายสงบใจก็มาได้ง่าย สมาธิคือความตั้งใจมั่น อยู่ในเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา สถิตอยู่ในจิตใจได้มั่นคงขึ้น ก็เป็นสมาธิ และเมื่อเป็นสมาธิดังนี้ อุเบกขาคือความที่เพ่งพินิจ อยู่กับสมาธิจิตนั้น อันทำให้ มีความสงบยิ่งขึ้น ไม่ยึดถือ อะไรอะไร อื่น นอกจาก เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาที่ปรากฏขึ้น และไม่วุ่นวาย มีลักษณะที่ เพ่งดูสมาธิจิตนั้น สงบเฉยอยู่ สมาธิก็ตั้งมั่นยิ่งขึ้น ดังนี้ก็เป็นอุเบกขาสัมโพชฌงค์ และเมื่อเป็นดังนี้แล้ว สมาธิและอุเบกขาดังกล่าวนี้ก็เลื่อนขึ้น จนถึงที่สุด ของพรหมวิหารทั้งสี่ ตามที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ ที่เมตตานั้น ก็ให้ถึง รูปฌานชั้นสูง แต่ว่าเป็นรูปที่ ประกอบด้วยความงามอันบริสุทธิ์ เรียกว่าเป็นสุภกรรมฐาน ที่ให้ถึงฌานที่สี่ ที่เป็นรูปที่งามบริสุทธิ์ เพราะฉะนั้นข้อนี้เองจึงเป็นเรื่องแสดงว่า ในพระพุทธศาสนานั้น มีทั้งอสุภกรรมฐาน มีทั้งสุภกรรมฐาน และสุภกรรมฐานนั้นก็คือเมตตานี่เอง กรุณาก็ให้ไปถึงอากาสานัญจายตนะ มุทิตาก็ให้ไปถึง วิญญาณัญจายตนะ อุเบกขาก็ให้ไปถึง น้อยหนึ่งนิดหนึ่งก็ไม่มี ที่เรียกว่าอากินจัญญายตนะ ดังที่ได้แสดงแล้ว แต่ว่าในเบื้องต้นนั้น การปฏิบัติก็ต้องหัดปฏิบัติไปโดยลำดับตั้งแต่เบื้องต้น เหมือนอย่างการขึ้นบันไดต้องขึ้นตั้งแต่ขั้นแรกดังที่ได้แสดงแล้ว และเมื่อธรรมะได้ดำเนินติดต่อกันไปแล้ว การที่จะขึ้นชั้นสูงขึ้นไปโดยลำดับก็ไม่ยาก แต่ว่าการปฏิบัติโดยมากนั้น มักจะปฏิบัติกันในขั้นต้น ขึ้นไปได้ขั้นสองขั้นสามขั้นของบันได แล้วก็ลงมา คือเสื่อม แล้วขึ้นไปใหม่ได้หน่อยหนึ่งก็เสื่อมอีก เรียกว่าล้มล้มลุกลุกกันอยู่ตั้งแต่ในขั้น บันได 3-4 ขั้นข้างต้น การปฏิบัติจึงไม่ก้าวหน้าไปมาก แต่หากว่าท่านได้ปฏิบัติติดต่อทำให้มากสม่ำเสมอไปแล้ว ธรรมะก็จะเดินเข้ามาสู่จิตเอง และจิตนี้ก็จะเลื่อนภาวะขึ้นไปเอง โดยไม่มีการเหน็ดเหนื่อย ขึ้นไปอย่างเป็นสุข เรียกว่ามีปีติมีความสงบกายสงบใจเป็นสุขแล้วก็เป็นสมาธิเป็นอุเบกขา ตามแนวโพชฌงค์นั้น ต่อไปนี้ก็ขอให้ตั้งใจฟังสูตรและตั้งใจทำความสงบสืบต่อไป